สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวถนนพระรามสี่นะครับเริ่มจากนี้เลยนะครับย่านคลองเตยไปถึงสามย่านนะครับก็ เริ่มสตาร์ทตรงแยก เกษมราษฎร์นะครับตรงนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้เป็นช่วงของคลองเตยนะครับตลาดคลองเตยอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะฮะตรงนี้ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับตรงนี้ก็ยังพอเห็น ตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ พอมีนะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะอันนี้ก็อาจจะเป็นหลังสงกรานต์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจอาดูกันต่อนะครับสำหรับแอดมินมองว่านะครับถนนพระรามสี่เนี่ยเป็น เป็นถนนสายเศรษฐกิจที่หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะเห็นได้จากเนี่ยตึกสูงๆ ขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยจากเนี่ยแยกคลองเตยเนี่ยตรงนี้เขาถือว่าเป็นย่านคลองเตยนะครับตลาด ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสะอาดสะอ้านแล้วก็มีการปรับปรุงทั้ง ทางเดินทางเดินนะแล้วก็ตลาดนะฮะ อ่าอ่านี่ฮะตรงนี้ ก็ มามาตรงตรงนี้จะรถติดนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นแยกคลองเตยนะตรงนี้ก็มองเห็นไกลๆเนี่ย ซึ่งตึก สูงๆเนี่ยมีทั้งโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลคอนโดแล้วก็ อาคารสำนักงานเนี่ยเนี่ย เยอะแยะไปหมดรวมทั้งโรงแรมด้วยนะฮะตรงนี้นี่ฮะ อันนี้ก็คือ มาถึงตรงแยกคลองเตยคลองเตยนะครับ รถติดไฟแดงนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็ หลังจาก ผ่านไฟแดงมาเนี่ยฝั่งทางด้านขวามือแต่ก่อนนี้ก็คือ สลัมนะครับตรงนี้เป็นตึกแถวนิดๆหน่อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสลัมเพราะว่าลึกเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะ ศูนย์ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ เนี่ยที่ แต่ก่อนเนี่ยเขามีการอะไรประชุม World Bank อะไรนี่แหละนะฮะศูนย์ประชุมตรงนี้ แต่ว่า ในเรื่องราวที่ว่าด้านหน้าทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสลัมนะฮะตรงเขายังไม่ได้ย้ายออกไปอันนี้แอดมินมาทัน นะตรงแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วฮะตรงทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกนี้แหละ อาคารสูงๆนะหมดไปเรียบร้อยนะครับตรงนั้นเขาก็ย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น ก็ดูกันมาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตคลองเตยอยู่นะครับย่านคลองเตย ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ถนนพระรามสี่เนี่ยก็เห็นจากภาพภาพนะฮะภาพบรรยายเนี่ยก็คือ ตึกแถวไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นกันก็จะเป็นนั่นแหละ อาคารสูงๆคอนโดมิเนียมโรงแรมนะครับตรงนี้นี่ฮะ แถวแถวนี้เนี่ยแต่ก่อนก็เป็นแนวของตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับคือบางทีแอดมินก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับคือบางทีเราก็ไม่ได้ตัดเพราะว่าอยากจะให้เห็นบรรยากาศ ก็ เป็นยังไงกันบ้างประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็หลังจากตรงนี้ก็จะเข้าสู่แนว ผ่านใต้ทางด่วน ตรงนี้ก็เป็นช่วงของ สวนลุม แต่ก่อนนะเวทีมวยลุมพินีแล้วก็ย่านบ่อนไก่นะครับตรงนี้แต่ณเวลานี้ก็ มี โครงการ วันแบงคอกนะฮะที่เห็นอยู่ฝั่งด้านขวามือนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวแหละนะครับส่วนทางด้านขวามือไอ้ซ้ายมือก็เป็น คอนโดแล้วก็อาคารสำนักงานนะครับ ในส่วนของฝั่งทางด้านขวามือ ที่เป็นวันแบงคอกนี่เขาจะทำ ทั้งคอนโดทั้งโรงแรมทั้งศูนย์การค้านะฮะตรงนั้น ก็ เห็นเล็กๆน้อยๆนะครับตึกแถวซึ่ง แอดมินมองว่าก็คือเปอร์เซ็นต์ยัง น้อยมากนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับตึกสูงๆนะฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นวันแบงคอกนะครับฝั่งทางด้าน ขวามือซ้ายมือก็จะเป็นแนวของคอนโดต่างๆนะตรงนี้ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับแอดมินก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะสะพานไทยเบลเยียม สะพานไทยเบลเยียมช่วงนี้ก็จะเป็น ทางด้านซ้ายมือนะครับฝั่งขวามือไม่มีอะไรเป็นสวนลุมพินีซ้ายมือก็จะเป็นแนว เขาเรียกว่าอาคารสำนักงาน ศูนย์การค้าเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ เซ็นทรัล ดุสิตนะครับแล้วก็จะมี โดยส่วนใหญ่เนี่ยแอดมินเคยมา เลาะดูแล้วก็เคยมาทำงานแถวๆนี้สมัยแต่ก่อนเนี่ยตึกพวกนี้ก็จะเป็น อาคารสำนักงานนะครับเป็นบริษัทห้างร้านอยู่ภายในนะเยอะแยะมากเลยนะครับตรงนี้ เนี่ย มาถึงช่วงนี้นี่แหละนะครับดุสิต เซ็นทรัลดุสิตนะตรงนี้เขาก็จะทำทั้งโรงแรมทั้งห้างเซ็นทรัล กำลังจะ น่าจะเสร็จภายในปีนี้มั้งฮะอันนี้คาดว่านะฮะอันนี้ก็ตามข่าว แอดมินก็ขึ้นมาตรงนี้เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมิน เคยมาก็ เหมือนว่าแต่ก่อนนี่ก็ยังไม่ได้ มีตึกเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยฝั่งทางด้านซ้ายมือก็ยังมีการก่อสร้าง ตึกสูงๆอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นรูปแบบคอนโดนะครับส่วน ตรงนี้ ก็ตึกสูงแทนที่อาคารพาณิชย์ตึกแถวกันหมดและเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับตรงนี้ก็จะมีแต่ตึกสูงๆนะฮะ อันนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมินก็จะ ปิดคลิปนะครับตรง หลังจากเลยสามย่านไปนิดนึงนะครับ ก็ดูกันต่อไปเรื่อยๆก่อนตรงนี้นะครับก็เห็นบรรยากาศนะครับตึกแถวอาคารพาณิชย์ หมดยุคเป็นที่เรียบร้อยนะครับบนถนน พระรามสี่ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบโรงแรมศูนย์การค้าอาคารสำนักงาน ออฟฟิศประมาณนั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ลงจากสะพานมาถ้าตรงไปก็จะเป็นนู่นแหละ หัวลำโพงแต่แอดมินก็ขอจบตรง ช่วงนี้เลยนะครับสามย่านโอเคครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนพระรามสี่ คลองเตยมาสามย่านนะครับเริ่มสตาร์ทแยกเกษมราษฎร์มาถึงตรงนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ